กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้แบทกับ Drummer Rider นะฮะก็มาแชร์ประสบการณ์พิเศษ เดี๋ยวเรามาดูว่าประสบการณ์นั้นเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเรามาแชร์แล้วกันเรามาทำในเรื่องของนี่ดูเสื้อ gymkhana ครับเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมจะได้ลง gymkhana ไม่เคยลงไม่เคยเรียนลงเอาประสบการณ์ล้วนๆเดี๋ยวเราไปเดินดูข้างในกับบรรยากาศและกันด้านนอกดูด้านนอก ด้านนอกจะมีพี่แอนของ Biker Chic ด้วยแต่ไม่ใช่แอนนี่นะแล้วก็มีสาวๆแล้วก็มีรถหลายคันเป็นรถ ผู้ที่มาแล้วก็รถคนที่มาแข่งด้วย งั้นเราเดินไปดูด้านในกันแล้วกันว่าที่ศูนย์ Honda Big Wing นะเป็นยังไงนะครับ
มาจองด้านในนะคะก็คุณสามารถมาจองได้
มาเลยมาเลยนี่เฮียนี่เฮียสวัสดีเฮียครับสวัสดีเฮียเฮียแก้วนะครับ บอสใหญ่บอสใหญ่เฮียแก้วมีอะไรเสนอศูนย์เราไหมครับแนะนำศูนย์หน่อย
อ๋อ ก็เป็นศูนย์ที่เปิดใหม่ จริงๆแล้วเปิดมา3 ปีแล้ว แต่ตอนนี้ก็ มาที่นี่ตอนมกราคม นี่ใกล้เดือนที่3ก็เลยต้องการจะจัดงานเพื่อจะแบบ แนะนำให้คนรู้จัก
แนะนำศูนย์
แนะนำศูนย์เรา เพราะว่ามีหลายท่านรู้จักศูนย์เรา
โอ้
คือเอ๊ะธนบุรีมีหรือเปล่า คือรู้จักแต่3ศูนย์เดิมๆ
อ่า
ธนบุรียังใหม่มาก ก็ฝากบัตรช่วย
ใหม่มาก ได้ยินดีครับ
ประชาสัมพันธ์ให้ด้วย
เฮียบอกว่าขนาดเพื่อนเฮียเองยังไม่รู้เลยว่าเฮียเปิด <laughs> ทุกคนคิดดิสุดยอดวันนี้เราลงจิมด้วย
ผม ใช่ใช่ก็ฝากด้วยฝากด้วยวันนี้ก็เลยจัดเป็น
ขอบคุณเฮียด้วยนะครับ
นิดนึง
นิดนึงน่ารักน่ารักได้เห็นว่า
ขอบคุณลูกค้าด้วยแหละ ขอบคุณ
ขอบคุณเหมือนกันครับที่เชิญมาขอบคุณครับ
ครับครับ ตามสบายเลยครับ
<laughs> เดี๋ยวเรามาดูข้างในนู่นฝั่งนู้นเราก็จะเป็นพวก
รู้ก็เป็น accessory
accessory ต่างๆนะครับเป็นพวกหมวกพวกอะไรนะฮะแล้วก็มีรถโชว์ Africa Twin ด้านซ้ายนะครับแล้วก็ 500X ด้านขวานะครับก็ จะเป็นหลายๆอย่างนะครับที่ศูนย์นี้มี ครบครันเลยไม่ว่าจะเป็น accessory เสื้อผ้า นะฮะเสื้อกาดเสื้อคลุมนะครับก็มีหมดเลยนะฮะ สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะคุณทุกคนหมวกก็สวย หมวกนี่จะเป็นของH2C นะครับแล้วก็จะมีของ AVEX Plus ด้วยนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนี่เขาจะมี ด้านขวาเราด้านขวาจะมีรีเบลแต่ง นี่ไหนดูรีเบลแต่งซิเป็นไง มีให้ดู2สไตล์นะครับอันนี้ cruiser เลยนะครับอันนี้แต่งเต็มจัดไปเลยนะครับคันนี้ถ้าคุณอยากได้ ส่วนด้านขวาก็จะเป็นธรรมดาธรรมดาสีดำสีแดงนะฮะ เรามาดูรอบศูนย์กันเรื่อยๆแล้วกัน เราไปดูฝั่งนู้นดีกว่าฝั่งนู้นมีอะไรบ้าง นี่ เรามาเจอน้องๆเราอีกแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับนี่น้องๆน้องคิวก็เคยอยู่ที่นี่นะเว้ยทุกคน น้องน้ำนี่เป็นคนน่ารักของเราที่แบบดูแลเราดีมาตลอดนะทุกคน
ไม่รู้จะพูดอะไร
ใช่สวยวันสวยสวยวันสวยคืนเลยเนาะ
น่ารักมาก สวยวันผัวนี่ก็เท่วันเท่คืนเลยกันประธานว่า
อืม
<laughs> น้อง
อย่าพูดออกสื่อ
น้ำอยู่กลุ่มเดียวกับเรา
ใช่
น้องยังโสด <laughs> น้องยังโสด
ยังโสด
<laughs> เฉพาะวันนี้ด้วยซ้ำอยากมีแฟนด้วย
อยากมีแฟนอ่ะ <laughs>
เฮ้ยโอ๊ตดูคลิปป่ะวะ <laughs> ไม่ไลฟ์ไม่ไลฟ์
อ๋อตกใจตกใจ
<laughs> น้องนึกว่าไลฟ์เมื่อกี้คุยกับเฮียแล้วอันนี้เซลล์ประจำตัวเรา
ค่ะ
น้องน่ารักน้องน่ารักตอนนี้คนที่ซีเหลือแค่นี้แหละคุณ
อ๋อ
ใหม่ๆทั้งนั้นไม่มีใครรู้จักพี่แบบเลยเนี่ยทุกวันนี้
สบายชีวิตดีขึ้นก็เลยอยู่นี่แหละ
มีอะไรแนะนำศูนย์เราไหมเมื่อกี้ให้เฮียแนะนำแล้ว
แนะนำเหรอไม่รู้จะแนะนำอะไรแต่ถ้าอยากได้การบริการที่แบบตลอดการใช้งานเงี้ยค่ะก็มาหาเซลล์น้ำเซลล์มนได้ที่ Big Wing Thonburi ก็ฝากเดี๋ยวฝากตัวด้วยนะคะ
น่ารักไปเดินชิวต่อว่าบรรยากาศงานเป็นไงนะส่วนด้านขวาก็จะเป็นพวก CBR 500R นี่เจ้าตัวดำดู CBR 1000 Triple R ทุกคน ส่วนตัวนะชอบสีดำอ่ะไม่ได้ชอบสีแดงเลยอ่ะสีดำแม่งดุมากเป็น สีดำเงา ด้านด้วยมีด้านผสมด้วยทุกคนโคตรสวยส่วนถัดมาเลยนะครับก็จะเป็นตัวที่เราเคยรีวิวไปแล้วก็คือ CBR 600 Double R 2ตัวนี้คือสปอร์ตอันนี้สปอร์ตเหมือนกัน CBR 250 เป็นไงสวยไหมน้องน่ารักมากเลย เราก็จะมาอยู่ในโซนของ ด้านซ้ายนะครับ ส่วนด้านซ้ายนี่จะเป็นตัว CB 650R สาย naked สาย street ก็เป็นแนวนี้ใครอยากได้รถที่เขาเรียกว่าอะไรล่ะใช้บนท้องถนนแต่จะอาจจะใช้ยากกว่า 500F นิดนึงเพราะว่ามันหนัก <laughs> มันหนักทุกคนมันหนักเว้ย นี่ เรามาดูตัวแรงตัวสีแดงดีกว่า CBR 1000 Triple R ตัว Double Top นะครับสีแดง โอ้ยพี่แอนเราก็มานะเดี๋ยวเราแอบไปทักพี่แอนดีกว่า นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นด้านซ้ายนะครับก็ ด้านซ้ายตัวที่เราขับแต่ไม่ใช่ปีนี้อันนี้เป็นปีใหม่ เราขับ18นี้ปี19ป้าเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันนี่ตรงนี้เลยลงทะเบียน test drive นะครับแล้วก็ลงทะเบียน gymkhana เดี๋ยวเราก็ gymkhana นะครับตรงนี้เป็นลงทะเบียนของ organize นะครับ ก็ลงทะเบียนกันชิวๆไปนะฮะกับทาง gymkhana Honda Big Wing Thonburi ส่วนนี้มีพริตตี้น่ารักน่ารักด้วยนะฮะ ดูเป็นไงพริตตี้น่ารักมากอ่ะสัมภาษณ์หน่อยวันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้นะคะ วันนี้ก็มาทำหน้าที่เป็นแบบพริตตี้ของ Honda Big Wing ที่นี่ค่ะแล้วก็จะมาคอยแบบต้อนรับพี่ๆให้มาลงทะเบียนข้างหน้า
โอ้สุดยอด ครับผม
มีอะไรถามอีกไหมคะ
น้องแซวอ่ะน้องแซว
อ๋อเหรอเหรอ
<laughs> น้องแซวอ่ะ
ด้านหลังนะคะ
ไอ้
จะเป็นอาหารออเดิร์ฟนะคะสามารถทานฟรีได้เลย
น้อง อ๋อด้านหลัง แจก warp ไหมแจก warp
แจกว้าวเหรอคะ
แจก warp ไหม
IG นะคะ
IG เดี๋ยวให้ตรงนี้เดี๋ยวให้ตรงนี้
IG อยู่นี้ สุภัตตานันท์นะคะ
เดี๋ยวเราขึ้นให้
โอเค ตัวทีตัวเดียวนะ <laughs> อย่าหลายทีนะ
เดี๋ยวเราขึ้นให้ตัวทีตัวเดียวนะอย่าหลายทีนะพวกมึง
อย่าหลายทีนะทีเดียว
โอ้โห สุดยอดก็ ขอบคุณมากนะครับก็ขอบคุณมากเดี๋ยวเราไปดูโซนต่อไปนะฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราพาไปดูอะไรเด็ดๆนักแข่งสาว แล้วก็มีพี่สาวเราด้วยไป เรามาเจอพี่สาวเรากัน พี่สาวสุดน่ารักและสปอนเซอร์ที่ดีกับช่องเรา <laughs> นี่จะมีนักแข่งสาวสุดน่ารักด้วยทุกคน
ค่ะสวัสดีค่ะคนนี้ก็สาวน่ารักเหมือนกัน
อันนี้น้องสาว
หนูมาทำอะไร
ใช่ไหมน้องสาวพี่แอน
น้องสาว <laughs> ใช่
อุ้ยเราต้องรู้จักกันเพราะเราอยู่เครือเดียวกันเนี่ย
ใช่
อันนี้พี่แอน
แล้วก็พี่ไดอาน่าค่ะ
นี่พี่แอน
พี่ไดอาน่าใส่หมวกชาร์ป
เราติดตามทั้ง
บอลลง
IG ทั้งเฟซเขาเลยนะ
ต้องเปิดหน้าไหมต้องเปิดหน้าไหมต้องเปิดหน้าไหม
เปิดหน้า เป็นไง เป็นไงสาวสวยอกตูม พี่เขาน่ารักน่ารักจริงๆ
น่ารัก
พี่แอนเวลาพี่แอนบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวพี่แอนมาพี่แอนภรรยามาแต่ติดไม่เจอเขาตลอดเลย
เนาะนิดนึง
วันนี้ได้เจอ
อืม
วันนี้มีอะไรมาทำอะไรก่อนอันดับแรก
วันนี้เอาหมวกมาให้พี่ไดค่ะ
เอาแค่เอาหมวกมาให้แล้วกลับเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ไม่มีอะไรมากเลย
ร้านกาแฟ
ร้านกาแฟต้องกลับไปทำด้วย
กลับไปน้ำด้วยทุกคน
คือมาวันนี้กะแล้วว่าจะต้องเจอน้องแน่ๆเลยเจอจริงๆ
ทำไมถึงกะว่าเจออ่ะ
ก็พี่เคยเห็นว่าตัวเองมาที่นี่ใช่ป่ะ
พอซื้อที่นี่ไง
อะไรอย่างนี้ก็เลยคิดว่า
ซื้อรถที่นี่
เอ้ย เดี๋ยวเราต้องเจอแน่ๆเลย เราไม่บอกแล้วกันว่าเรามาอะไรอย่างนี้
ไม่น่าถามแม่งเงียบด้วย
เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์จริงๆ
<laughs> ว่าเดี๋ยวนี้มีออกงานไหมมีอะไรไหม
ไม่มี
ไม่มี
เงียบมาก
เอาจริงๆมีป่ะตอนนี้
ไม่มีออกงานไม่มีอะไรเลย
ไม่มีเว้ยไม่มี เฮ้ยลูกค้าครับ เวลาออกอีเวนต์เกี่ยวกับรถจ้างบริษัทนี้ได้นะ
นิดนึง
<laughs> บริษัทอะไรขายอะไรบ้างพี่
ไปออกบูธนิดนึงของพี่เป็นบริษัททำผลิตหมวกกันน็อกค่ะ ก็คือบริษัทบอนรงค์นะคะ
บอลลงเดี๋ยวเราขึ้นวาร์ปให้
ใช่ขายหมวกแบรนด์ Avex
อ่า
Avex Plus
อ่า
Altrax แล้วก็หมวกนำเข้าของฝรั่งเศสแบรนด์ชาร์ปค่ะ
แน่ หลายคนคงรู้จักเอเวกมานานแล้วมันมีก่อนอินเด็กป่ะ
มีก่อน
มีก่อนอินเด็กเนาะ
ค่ะ มีก่อน
เป็นหมวกที่อยู่กับคนไทยมานาน มากๆตอนนี้พัฒนาทุกอย่างให้ดีขึ้นเราก็ใช้อยู่
ใช่ แล้วเดี๋ยวพี่แอนจะมีส่งหมวกไปให้ test ด้วยนะคะ เดี๋ยวรอก่อนยังไม่เสร็จ
อันนี้พี่พูดจริงพูดเล่นเลย
จริงๆ <laughs> จริง
จริงๆเดี๋ยวส่งที่อยู่ตามไป
ใกล้คลอดแล้ว <laughs> เดี๋ยวเอาไป test ให้หน่อย
หรือไม่ก็เดี๋ยวไปรับที่โรงงาน เดี๋ยวหมวกจะมีให้ test อีกแล้วนะครับทุกคนใครสนใจเปิดวาร์ป
เปิดวาร์ปรอ
ได้ของโรงงานนะครับเขามีโรงงานแล้วก็จะมีงานอีเวนต์เกี่ยวกับหมวกใช่ไหมพี่
<laughs> มีไหมหรอ
ส่วนใหญ่จะเป็นอีเวนต์หมวกลดราคา
ใช่ ใช่
ใบละ80ใบละ100ยังมีเลยอ๋อไม่มี 80ใช่ป่ะ
ไม่มีไม่มี <laughs> หรือมีวะหรือพี่จำไม่ได้อ๋อเหรอ
<laughs> มีดิใบละ 100อ่ะ ใบละ100 มี
อ๋อมี
80ไม่มี
ใช่ มีเอาซื้อพี่แทนแล้วกัน
ติดตามกิจกรรมใน Avex ใน Facebook ด้วย
โอเค
แล้วก็เอาแท็กใน Facebook มีกิจกรรมตลอดล่าสุดเป็นกิจกรรมอะไรนะแจกหมวกกันน็อก
แจกหมวกกันน็อกใช่แนวคลาสสิก เป็นลายที่พี่ทำขึ้นมาใบเดียว
ใบเดียวด้วย
ใบเดียวเลยสำหรับเป็นแบบของพรีเมียมสำหรับคนที่ได้ไปก็คือโชคดีมากเป็นลายหมวกมังกรสีแดง
สุดมากทุกคน
สวยมาก
เดี๋ยวเจอกันแล้วกัน เดี๋ยวเราไปเจอกันในสนามว่าผมจะ test รถอะไรว่าผมจะแข่งเป็นแบบไหน เดี๋ยวให้ดูทั้งมุมคนขับและมุม ผู้ถ่าย
โอเค
มีรูปสวยๆมาฝากวันนี้เจอพี่อันดีใจ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวค่อย
เราไปดูอะไรงามๆด้านหลังกันดีกว่า Bat Drummer Rider
Bat Drummer Rider
Yes
ต้องฟังสำเนียงเพลงด้วย Rider
มือกลองไงมือกลองทำช่อง นี่
อ๋อใช่เป็น Drummer Rider มือกลองทำช่องได้แล้วสำหรับตัวพี่วันนี้ลงแข่งหรือว่าทดสอบคะ
ทั้งคู่ค่ะ
ทั้งคู่เลยโอเคเอาใจช่วย
สื่อด้วย
ที่หนึ่งมาให้ได้นะคะแล้วเดี๋ยวหนูจะรอรับเงินรางวัล
อ้าว อ้าว ไม่ใช่อย่างนั้นเหรอ โอเคบ้านขาดถ้วยน้ำพริกพอดีนะฮะ
เอาถ้วยไป
อ่า
เอาถ้วยไปเอาเงินมาให้เรา
โคตรสุดเลยสองสาว
รายการ กินพนาในรุ่นไหนคะ
500ค่ะ
500
Yes เป็นงานสุดยอดสองสาวเจอกันได้ทุกคน ให้เขาทำงานต่อ ตอนนี้เรามาอยู่กับจุดที่เราขับนะครับผมก็คือลงทะเบียน test drive ก็จะมีลูกค้าแต่ตอนนี้เหมือนเลยเลขเราแล้วเรายังไม่ได้ลงเลยเดี๋ยวเราค่อยลงนะครับนี่บรรยากาศเป็นอย่างนี้ทุกคนก็จะ สวยๆสถานที่จุดนู้นจุดนี้น่ารักมาก โดยเฉพาะด้านหลังทุกคนด้านหลังน่ารักทุกคนตากล้องแพนนี้ตากล้องแพนด้านหลังนี่ก็รับการบีฟอยู่นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่เป็นไง ก็เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันแล้วกันดีกว่าสวัสดีครับสวัสดีครับชื่ออะไรเอ่ยชื่ออะไรเอ่ย
ทรายค่ะ
อันนี้เขาสูงอยู่แล้วหรือว่าเขาใส่ส้นสูงวะทุกคน รองเท้า วันนี้มาทำอะไร
วันนี้ก็มาแบบว่าคอยต้อนรับลูกค้าค่ะแล้วก็ทำแบบสอบถามอะไรอย่างเงี้ย
ก็เดี๋ยว เปิดวาร์ปได้ไหมเปิดวาร์ปได้ไหม
ได้
เปิดวาร์ปได้เดี๋ยวเราเอาขึ้นให้ตรงนี้วาร์ปอะไรครับ IG
ทะเลทรายค่ะ TALAYSINEE ค่ะ
น่ารักมากทุกคนเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวเราไปดูการแข่งแล้วก็การ test drive ของผมดีกว่าบ๊ายบาย